สุขาดี มีความสุข โรงเรียนท่าเสาพิทยาคม สะอาด แห้ง หอม ห้องน้ำควรมีสภาพที่แห้งไม่มีความชื้นสะสม สะดวก ห้องน้ำควรออกแบบให้เข้าถึงได้ง่าย มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ และวางตำแหน่งที่เหมาะสม สวยงาม ห้องน้ำควรมีการออกแบบที่น่ามอง สะอาดตา สบาย ห้องน้ำควรมีพื้นที่เพียงพอ ไม่แออัด มีการจัดแสงที่เพียงพอ ระบายอากาศได้ดี สุขลักษณะ ควรมีการเตรียมอุปกรณ์สุขอนามัย เช่น กระดาษชำระสบู่ มีการวางแผนการตรวจสอบและบำรุงรักษาสม่ำเสมอ เสริมสร้างความปลอดภัย ต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนส่งผลให้ เรียนดี มีความสุข
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอับแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องอะไรของเรา
สุขาสะอาดดีมีความสุขแบบเนี้ย พวกเราชอบมา ชอบมา
จริงๆเธอ
แฮปปี้ทอยเล็ต สุขาดีมีความสุข